สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยในเช้าวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะ และคิดว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ และเขียนคอมเมนต์เข้ามากันได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ อยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนเขียนมาบอกกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปในวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ และหลังจากนั้นสรุปผลพยากรณ์อากาศล่วงหน้าโดยรวมค่ะ ในวันนี้นะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาวตอนบนค่ะ และประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ บริเวณที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและลมกระโชกแรงค่ะมีดังนี้ทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่านค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงไว้ด้วยส่วนภาคอื่นก็มีฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกันนะคะ แต่ฝนไม่หนักค่ะ โดยที่ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราดค่ะส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยค่ะ ตอนนี้เรามาดูสรุปผลพยากรณ์อากาศล่วงหน้าโดยรวมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบหก มิถุนายนค่ะ ปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับฝนในช่วงนี้ก็ยังเน้นทางภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคใต้ค่ะ ขอให้เฝ้าระวังด้วยนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มิถุนายน ฝนจะลดน้อยลงค่ะ การกระจายตัวของฝนก็ลดลงค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านตอนบนค่ะ แต่ในเดือนนี้ฝนยังไม่ทิ้งช่วงค่ะ แต่ฝนอาจจะน้อยกว่าปกตินะคะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ และในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ด้านตะวันตกของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย